สวัสดีครับผมนายธันวาศรีงามครับชื่อเล่นชื่อเป็กครับผมตอนนี้อายุ 35 ปีครับเคยเป็นอดีตพนักงานของสายการบินครับผมอธิบายฟังก่อนในเรื่องการทำงานนะครับเราจะทำงานกันเป็นกะเพราะเครื่องบินเนี่ยเขาจะบินกันตลอด 24 ชั่วโมงมันก็จะมีการพักผ่อนนอนหลับรับประทานอาหารไม่เป็นเวลาสมมติเราต้องเข้างาน 6 โมงเย็นกลายเป็นว่า 4 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็นเราต้องตื่นเตรียมตัวกลายเป็นว่ามื้อเช้าของเราเนี่ยมันคือมื้อเย็นของคนปกติแล้วมื้อเที่ยงของเรามันก็ไปกลายเป็นมื้อที่ทุกคนเขาไม่ทานกันเขานอนกันหมดแล้วเริ่มแรกเลยผมจะมีอาการรู้สึกว่าจะมีการแสบร้อนจุกนะครับที่ช่วงหน้าอกกับช่วงกระบังลมก่อนแล้วเคยมีอาการถึงกับขั้นที่ว่าบางครั้งบางทีเนี่ยมันรู้สึกเหมือนค่อยๆแสบ มาเรื่อยๆ จนช่วงซี่โครงเนี่ยครับขึ้นมายังกระบังลมแล้วก็เคยมีกระทั่งว่าถึงคอเลยก็มีเหมือนกันได้มีโอกาสเจอผลิตภัณฑ์BANADEEนะครับจากสื่อโซเชียลต่างๆตรงนี้ด้วยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยสามารถป้องกันการเกิดกรดไหลย้อนได้จากข้อมูลที่ศึกษามาเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์นะครับก็มีสมุนไพรต่างๆนะครับที่มีประโยชน์นะครับก็จากที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์มานะครับในความรู้สึก ส่วนตัวเลยเนี่ยก็ใช้คำว่าชอบเลยก็คือว่าเราสามารถใช้ชีวิตได้ปกติเราสามารถทานอาหารต่างๆตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มีความประทับใจอย่างมากนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วก็อยากให้ทุกๆท่านนะครับที่ได้เป็นอย่างเราเนี่ยลองได้มีโอกาสได้สัมผัสกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูครับมันตอบโจทย์ในชีวิตมากๆครับผม